ครับนี่คือเครื่องบดเนื้อมีด้วยกันถึงห้าขนาด เริ่มต้นที่เบอร์สิบสอง ยี่สิบสอง สามสิบสอง สี่สิบสอง และห้าสิบสองครับ โครงสร้างเป็นเหล็กหนาเคลือบสีสามารถถอดแยกชิ้นส่วนออกมาทำความสะอาดได้อย่างสะดวกสามารถบดพริกแกงบดวัตถุดิบต่างๆและบดเนื้อได้ทุกชนิด โดยขนาดเบอร์ห้าสิบสองยังสามารถดัดแปลงเปลี่ยนเป็นเครื่องอัดปุ๋ยได้โดยทำการเปลี่ยนใบปาดด้านหน้า ให้ใส่เป็นเกลียวตัวแบบนี้นะครับมีใบปาดอยู่นี้ให้ติดอยู่ด้านหน้าเพื่อใช้ในการ หมุนและ ตัดชิ้นส่วนของวัตถุดิบออกมาเป็นเม็ด อาหารสัตว์หรือปุ๋ยนะครับเรามาดูการทำงานของเครื่องบดเนื้อกันแต่ละตัวอย่างใกล้ๆกันดูนะครับนี่เบอร์เบอร์สิบสอง เบอร์ยี่สิบสอง เบอร์สามสิบสอง เบอร์สี่สิบสอง เบอร์ห้าสิบสอง ขนาดโครงสร้างไม่รวมหัวบดนะครับเบอร์สิบสองมีความกว้าง สี่สิบสี่เซนติเมตร ยาว สามสิบเอ็ดเซนติเมตรและสูง เจ็ดสิบแปดเซนติเมตร น้ำหนักเครื่องรวมมอเตอร์สี่สิบกิโลกรัมใช้มอเตอร์ หนึ่งทับสาม แรงม้าเบอร์ยี่สิบสองกว้าง สี่สิบสี่เซนติเมตร ยาว สามสิบสองเซนติเมตร สูง เจ็ดสิบแปดเซนติเมตรน้ำหนักเครื่องรวมมอเตอร์สี่สิบสี่กิโลกรัมใช้มอเตอร์ หนึ่งทับสาม แรงม้าเบอร์สามสิบสองกว้าง สี่สิบสี่เซนติเมตร ยาว สามสิบเอ็ดเซนติเมตร และสูง เจ็ดสิบแปดเซนติเมตรน้ำหนักเครื่องรวมมอเตอร์สี่สิบแปดกิโลกรัมใช้มอเตอร์ขนาด หนึ่งทับสาม แรงม้า เบอร์สี่สิบสองมีขนาดความกว้าง หกสิบสี่เซนติเมตร ยาว สามสิบแปดเซนติเมตร สูง แปดสิบเอ็ดจุดห้าเซนติเมตร น้ำหนักเครื่องรวมมอเตอร์แปดสิบสองกิโลกรัมใช้มอเตอร์ขนาดสองแรงม้า เบอร์ห้าสิบสอง กว้าง เจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตร ยาว สี่สิบสามเซนติเมตรและสูง แปดสิบหกจุดห้า เซนติเมตร น้ำหนักเครื่องรวมมอเตอร์ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ใช้มอเตอร์ขนาด สาม แรงม้า รับชมสินค้าของเราได้ที่เว็บไซต์ บรมจักรกล ดอท คอม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ หก ห้า แปด สอง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง หรือสั่งซื้อเก็บเงินปลายทางที่ ไลน์ แอด Official Account ที่ แอส ไอ บี อาร์ เอ็ม เจ เค ย้ำ บี อาร์ เอ็ม เจ เค มีแอดนำหน้า หรือสอบถามภายในแชท บรมจักรกลส่งจริงส่งด่วนมั่นใจทั่วไทยทั่วโลก